นะนำรถครอบครัว 5 ที่นั่งเพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นรุ่นท็อปปี 2019 เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 48,000 โลเท่านั้นเองนะคะเป็นรถผู้หญิงใช้มือเดียวป้ายแดงสำหรับคันนี้นะคะถ้าซื้อสดไม่มีแวตด้วยนะคะหากจัดไฟแนนซ์ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ 2.59% เท่านั้นเองนะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทจัดยอดได้เต็มกันไปเลยก่อนที่เราจะไปรับชมรายละเอียดคลิปเต็มกันนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับตัวรถที่จอดอยู่ด้านหน้าของนุ่นตอนนี้เลยนะคะก็เป็น Toyota Sienta นั่นเองนะคะกับรุ่น 1.5 ตัว V ได้เป็นรถปี 2019 ราคาตั้งขายอยู่ที่ 519,000 บาท เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 48,000 โลเท่านั้นเองนะคะคันนี้ซื้อสดไม่มีแวตด้วย เดี๋ยวนุ่นจะพาเดินดูรายละเอียดกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะสำหรับ Toyota Sienta คันนี้นะคะได้เป็นรุ่นท็อปปี 2015 นะคะซึ่งด้านหน้าเนี่ยจะตกแต่งด้วยโครเมียม มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน 8 กไก่ฮนฮูก 8858 จังหวัดกรุงเทพมหานคร มาพร้อมกับชุดโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีในส่วนของ Daylight ที่เป็น LED แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ครบในชุดโคมไฟ มีไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งจากโรงงานมาให้เป็นที่เรียบร้อย ในส่วนของตัวล้อนะคะเขาก็จะได้เป็นล้อแม็กสีดำนะคะปัดหน้าเงาขอบ 15 อันนี้เป็นสเปคเดิมจากโรงงานเลยนะคะรอยแม็กไม่มีขูดไม่มีขีดไม่มีปีนฟุตบาทเลย ต่อมานะที่กระจกบานด้านหน้าเห็นไหมคะกระจกเดิมแท้จากโรงงานแปลว่าไม่เคยแตกและก็ไม่เคยเปลี่ยนมาก่อนนะคะจะมีสัญลักษณ์โตโยต้าติดไว้อยู่แบบนี้นั่นเองตัวรถคันนี้นะคะมีการติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันพร้อมใช้งาน ขนาดความหนาของฟิล์มกำลังดีนะคะไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไป กระจกมองข้างของเขานะคะทั้งพับและปรับด้วยระบบไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวติดมาที่หูของกระจกมองข้างและกระจกทุกบานก็จะมีสัญลักษณ์โตโยต้าติดไว้แบบนี้เพื่อบ่งบอกว่าของเดิมของแท้จากโรงงานไม่เคยแตกแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนมาก่อนมีสัญญาณกันขโมยติดตั้งจากโรงงาน สำหรับมือเปิดประตูด้านนอกนะคะจะได้เป็นแบบนี้นะคะสีเดียวกับตัวรถทั้ง4บาน เดี๋ยวนุ่นถอยหลังให้ดูภาพรวมด้านข้างกัน สำหรับด้านข้างนะคะที่นุ่นจะให้ดูเลยเห็นไหมคะคมสันเหลี่ยมด้านข้างของเขายังอยู่ครบและสีของตัวรถก็เป็นสีขาวมุกนะคะสีเดิมแท้จากโรงงานนะคะรับประกันไม่มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดโดยกับความที่ Sienta เป็นรถ5ประตูนะคะมีในส่วนของประตูสไลด์ด้านข้างนะเป็นตัว5ที่นั่งนั่นเองนะคะสามารถเปิดได้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาจะทำให้การขึ้นลงรถนะคะได้ค่อนข้างสะดวกรายละเอียดตัวโครงสร้างนะคะก็เดิมๆนะคะรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะนี่เลยเขาก็จะทำการปิดมาค่อยๆปิดแบบนี้นั่นเอง ส่วนตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะคะ ซึ่งรับประกันไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนอย่างแน่นอน และเชื้อเพลิงที่ใช้ก็จะเป็นน้ำมันเบนซิน ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์91 95 รองรับ E20 แล้วก็ E85 ด้วย ส่วนด้านบนหลังคาก็จะมีในส่วนของเสาไว้รับคลื่นสัญญาณวิทยุ กระจกบานด้านท้ายมีการติดตั้งฟิล์ม ติดตั้งตัวไล่ฝ้า และที่ปลดน้ำฝนด้านท้าย ก็ยังใช้งานได้เป็นปกติ และที่สำคัญกระจกบานด้านท้ายก็ยังเป็นของเดิมของแท้จากโรงงาน มาต่อกันที่ชุดโคมไฟด้านท้ายเห็นไหมคะ เขาจะเป็นแบบ LED รมดำนะคะ มีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว และไฟถอยมาให้ครบเลยนะคะ ต่อมาในส่วนของคิ้วฝากระโปรงด้านท้ายจะทำมาจากวัสดุโครเมียม มีกล้องถอยติดตั้งจากโรงงาน มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาให้อีก 2 จุดเลยนะคะเดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ดูในส่วนของประตูด้านหลังนะคะของตัวรถคันนี้นั่นเอง ซึ่งเปิดมานะคะจะเห็นได้ว่าตัวห้องเก็บของเก็บสัมภาระนะคะนุ่นบอกเลยว่ากว้างมากๆนะคะ เก็บของได้เยอะ แล้วก็มีในส่วนของการติดตั้งพรมกระดุมนะคะ สีดำนะมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้งาน อันนี้จะเป็นในลักษณะของตัวเบาะแถวที่ 3 นะคะ พับอยู่ด้านในเห็นไหมคะ เขาจะพับซ้อนกันอยู่ ซึ่งบอกเลยว่าการพับของเขามีค่อนข้างหลากหลายรูปแบบและตัวเบาะนะคะ ทั้ง 2 แถวเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 ท่อนเช่นเดียวกัน สำหรับหัวน็อตต่างๆ เห็นไหมคะ ไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับเลยนะคะ เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบเลยนะคะ detail รายละเอียดต่างๆ ที่มาจากโรงงานนุ่นรับประกันเลยนะคะ โครงสร้างเดิมแท้จากโรงงาน เป็นรถบ้านผู้หญิงใช้มือเดียวป้ายแดง และที่สำคัญคันนี้เลขไมล์น้อยมากๆนะคะ อยู่เพียงแค่ 40,000 กับอีก 8,000 โลเท่านั้นเองนะคะ อันนี้นุ่นพาเดินดูในส่วนของรายละเอียดรอบตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในส่วนของออปชันภายในกันนะคะ ภายนอกสีขาวมุกนะคะ ภายในเนี่ยจะเป็นสีดำตกแต่งด้วยสีน้ำตาลนั่นเองนะคะสำหรับมือเปิดประตูด้านนอกทำมาจากวัสดุโครเมียม กระจกมองข้างพับและปรับด้วยไฟฟ้า ตัวล็อกกระจกเซ็นทรัลล็อกและกระจกทั้ง 4 บาน ปรับไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะคะ มาต่อกันที่ภายในเห็นไหมคะ พวงมาลัยเนี่ยจะได้เป็นแบบ multifunction นะคะ ก็ไว้สำหรับควบคุมเครื่องเสียงนั่นเอง และนี่คือหน้าตากุญแจรีโมทของเขานะคะ ก็สามารถเปิดประตูได้นะคะ เปิดประตูสไลด์ด้านซ้ายด้านขวา แล้วก็เป็นแบบ central lock เพียงแค่เหยียบเบรกนะคะ แล้วก็กดปุ่ม push start ได้เลย เดี๋ยวเรารอหน้าจอเรือนไมล์ขึ้นสักครู่สำหรับคันนี้นะคะ รถปี 2019 เลขไมล์อยู่ที่ 48,000 กับอีก 82 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งนุ่นบอกเลยว่าคันนี้ใครได้ไปนะคะ คุ้มมากๆเลยนะ นี่เลย มีช่องสำหรับเสียบสาย USB หรือว่าชาร์จแบตได้ มีช่องเล็กๆไว้สำหรับเก็บของ วางแก้วน้ำได้ เปิดประตูสไลด์ด้านซ้ายด้านขวาได้นะคะ สามารถควบคุมที่คนขับได้เลย แล้วก็ตัวเครื่องเสียงนะคะเขาเปลี่ยนมาเป็นจอ Android สัมผัสทัชสกรีนนะคะ ตรงนี้ก็ สามารถฟังวิทยุ FM AM ได้นะคะ เชื่อมต่อวิทยุกับโทรศัพท์ได้ด้วย และเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นจอแสดงผลของกล้องถอยให้แบบอัตโนมัติเลย ส่วนตัวระบบแอร์นะคะ ตัวนี้เนี่ยปรับความเย็นให้อัตโนมัติเลยนะคะ หรือว่าถ้าไม่ทันใจ เราก็สามารถปรับความเย็นความแรงพัดลมตามใจชอบได้ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะของขั้นบันไดนะคะ ส่วนตัวเบาะเห็นไหมคะ จะได้เป็นเบาะหนังสี two-tone นะคะ เป็นสีดำตัดด้วยสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว Toyota Sienta เท่านั้นเลยนะคะ ต่อกันนะคะที่ห้องผู้โดยสารแถวที่2นะคะ อันนี้นุ่นเปิดประตูสไลด์ฝั่งด้านขวาให้นะคะ นี่เลยมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะคะ นั่งได้ค่อนข้างสบาย อันนี้นะตัวเบาะเป็นเบาะหนังสี two-tone เช่นเดียวกับด้านหน้าเลยนะคะสำหรับแถวที่2ตัวเบาะเขาจะแบ่งครึ่งนะคะ จะทำให้การขึ้นลงแถวที่3เนี่ยได้ค่อนข้างสะดวก แต่อันนี้จะเป็นในลักษณะของเบาะที่พับแถวที่3ไว้ด้านใต้ เพื่อที่จะทำให้มีพื้นที่ในการเก็บของที่ห้องสัมภาระเนี่ยได้มากกว่าเดิม มีในส่วนของจอกลางมาให้เป็นที่เรียบร้อย ในส่วนของตรงนี้ก็ยังใช้งานได้เป็นปกติ มีแอร์ราวตอนหลังมาให้ด้วยนะคะ เพื่อที่ความเย็นเนี่ยจะกระจายได้ทั่วตัวรถ เพดานสะอาดมากนะคะ ไม่มีรอยขูด รอยขีดหรือว่าเป็นขุย และคันนี้เจ้าของเก่าก็ติดตั้งกล้องบันทึกหน้าหลังไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนะคะ ก็เดี๋ยวนุ่นจะพาไปดูนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าของตัวรถคันนี้กันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูแล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่ารถเข้าใหม่นะ ก่อนที่จะล้างปรับสภาพและนำมาตั้งขายเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Duo VVTi ขนาด 1,500 ซีซี เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ซึ่งรับประกันไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊ส และไม่มีการเปลี่ยนเครื่องหรือว่ายกเครื่องแต่อย่างใด หัวน็อตฝากระโปรงเป็นสีขาวสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกและไม่มีรอยขยับ เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบนะคะ เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์มากๆเลย น็อตที่เชื่อมต่อคานนะคะ ก็ยังเป็นสีเดิม ไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับ แต้มสีที่มาจากโรงงานอยู่ครบนะคะ นี่เลยให้ดูใกล้ๆนะ หัวน็อตฝั่งนี้ก็เป็นสีขาวเช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับ ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานเขาก็จะมีสัญลักษณ์โตโยต้าติดไว้แบบนี้ เพื่อบ่งบอกว่าของเดิมของแท้จากโรงงาน และแผ่นกันความร้อนที่ติดอยู่กับฝากระโปรงเห็นไหมคะน็อตกิฟทุกตัวก็ยังอยู่ครบ สติกเกอร์ที่มาจากโรงงาน สติกเกอร์สีก็ยังอยู่ครบเช่นเดียวกันสำหรับตัวรถนะคะ รับประกันโครงสร้างเลยนะคะ ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ สามารถตรวจสอบในส่วนของแหล่งที่มาที่ไปนะคะ ของตัวรถได้ทุกคันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถเข้ามาใหม่นะคะ ที่นุ่นรีวิวให้ชมกันในคลิปนี้กับ Toyota Sienta 1.5 ตัว V ปี 2019 ราคาตั้งขายอยู่ที่ 519,000 บาท สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 084-004-2099 นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ดูจบแล้วนะคะ นุ่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง และสำหรับคลิปนี้นุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ